โดยเฉพาะสองลูกนี้ห้ามหายโดยเด็ดขาด ถ้ามีอะไรมาใส่เนี่ยก็ใส่เอาไว้
อืม ครับ
ห้ามให้หาย
สวัสดีครับผมวัดนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์กวงนัดกับผม จะมาสอนวิชาให้ผมนะครับ อาจารย์กวงบอกว่าให้เตรียมธูปเอาไว้นะครับ ผมธูปอยู่ในกระเป๋าผมแล้วครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์กวงจะสอนวิชาอะไรให้กับผมนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ อาจารย์กวงนัดผมไว้แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินหานะครับว่า อาจารย์กวงอยู่ไหนนะครับ นะครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับว่าวันนี้ อาจารย์กวงท่านจะสอนวิชาอะไรให้กับผมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เสือเมฆมัน อาคมมันแก่งกล้านะครับ อาจารย์เลยจะต้องสอนวิชาติดตัวไว้นะครับ เผื่อผมเข้าป่าคนเดียวนะครับ น้องกุมารเมื่อวานปลอดภัยนะครับ กลับมากับผมนะครับ นึกว่าน้องกุมารจะเจ็บหนักนะครับ แต่ที่จริงแล้วน้องกุมาร ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ แค่ โดนบีบคอเฉยๆนะครับ อาจารย์กวงรู้เรื่องก็วันนี้ก็อาจารย์กวงก็จะสอน นัดผมสอนวิชาเลยนะครับ อาจารย์ครับ โอ้ยทุกคนครับผมเจออาจารย์แล้วนะครับ อาจารย์อยู่ด้านล่างนั่นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินตามไปนะครับ ครับอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์
เออ
นี่ครับเจออาจารย์แล้วนะครับ
ไปไหนมา
อาจารย์นัดผมไว้ครับวันนี้ อาจารย์จะสอนวิชาให้ผมใช่ไหมครับ
เออกูถามว่าไปไหนมา
ก็มาหาอาจารย์นี่แหละครับ อาจารย์นัดผมไว้
งานไปนะ
ขอโทษทีครับอาจารย์พอดีผมก็
อาจารย์รอนานแล้วเนี่ย ฮะ
อาจารย์อาจารย์จะสอนวิชาอะไรให้ผมครับวันนี้
อาจารย์รอนานแล้วเนี่ย
ครับอาจารย์ขอโทษทีครับ
เออเข้าใจทางมันรก
มันไกลครับอาจารย์
เอา
เราจะไปฝึกวิชากันที่ไหนครับอาจารย์ ตรงนี้มันรกครับ
ไอ้ฝึกวิชาเนี่ยมันก็น่าจะ ฝึกได้ไม่ดีพอหรอก
ครับ
อืมเนื่องด้วยสถานที่ แล้วก็อีกหลายๆอย่าง คิดว่า เป็นไม่ได้ยากนะตอนนี้เนี่ย
ครับอาจารย์
แต่ว่าจะมีวิชาป้องกันตัวอยู่
โอ้ครับ ดีเลยครับอาจารย์
เอาไฟแช็กมา
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปฝึกวิชากันข้างหน้าไหมครับอาจารย์ ที่โล่งๆเลยครับ นี่ครับอาจารย์ไฟแช็ก
ตรงนี้แหละ เพราะว่า ต้นไม้ต้นนี้ มีอะไรบางอย่างที่เองไม่รู้ นี่ จะเป็นการคุ้มตัวคุ้มครองตัวเอง และจะบอกว่ามาฝึกวิชาเนี่ยมันก็ยังไงอยู่ แต่ลุงพกสิ่งนี้มาด้วย
โอ้
เห็นไหม
มันคืออะไรครับอาจารย์
นี่เหรอ
ครับ
นี่เป็นของป้องกันตัวที่อาจารย์เนี่ยได้ เสกอาคมแล้วลงอาคมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดทั้งมวล จะมี สิบกว่าลูก โดยเฉพาะสองลูกนี้ห้ามหายโดยเด็ดขาด ถ้ามีอะไรมาใส่เนี่ยก็ใส่เอาไว้
อืม ครับ
ห้ามให้หาย สิ่งนี้แหละจะคุ้มกันเองอย่างดี
อ๋อ ถ้าผมเจอเอ่อภัยอันตรายก็เอา มาใช้เลยอะครับ
มึงรู้ไหมต้องใช้ยังไง
ผมยังไม่รู้เลยครับอาจารย์แนะนำหน่อยได้ไหมครับ
เฉพาะตอนจำเป็นเท่านั้นนะ
ครับ
ถึงแบบว่าตอนที่แบบว่าจะโดนแบบทำร้ายอะไรอย่างนี้เนี่ย อืม เรื่องฝึกวิชาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ ฝึกกันได้ง่ายๆต้องใช้เวลา บางคนเนี่ยฝึกเป็นสิบปีเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วแต่หัวของคน
อืม
แต่ว่า อย่างน้อยเองมาครั้งนี้เนี่ยเองไม่เสียเที่ยว
ครับ
หาอะไรมาใส่เส
ได้ครับอาจารย์ อาจารย์ให้ผมก็ได้ผมใส่เสื้อกระเป๋าเสื้อไว้ครับ
เอาลองนับดูนะกี่ลูก
ครับผม
นับดู
สิบสามลูกครับอาจารย์
เท่าไหร่นะ
สิบสามลูกครับ
สิบสาม
ครับผม
เก็บเอาไว้ถ้าเกิดว่าถึงคราวตายพวกนี้เนี่ยคอยเอามาสาดใส่หน้าของคนที่คิดจะทำร้าย
อืมครับ
ถึงแม้ว่ามันไม่ตายคาที่ มันก็ต้องไปตายที่อื่น
โอ้ ถ้าใช้กับเสือเมฆนี่เสือเมฆจะเป็นอะไรไหมครับ
นะ
ถ้าใช้กับเสือเมฆนี่เสือเมฆจะเป็นอะไรไหมครับอาจารย์
อย่างน้อยๆไม่ตายก็มีกรีดร้อง
อืม
แต่ต้องไปโดนจุดสำคัญนะ
อืมครับ
อย่างเช่นตรงใบหน้า หรือดวงตา ถึงจะทำอะไรมันได้
อืม
คือตอนนี้เนี่ยจะบอกข่าวร้ายอย่างหนึ่ง
อะไรครับอาจารย์
หลังจากที่ไอ้สามกลับเข้าไปในเมืองน่ะมันโดนทำร้ายด้วย
โอ้ใช่ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากเมืองเลย
อืม
มาไฟแช็ก ใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ ให้ผมทำอะไรบ้างครับอาจารย์ นะครับทุกคน
เฮ้ยวัด
ครับอาจารย์
มึงเอาตัวพิงต้นไม้ต้นนี้เลย
ได้ครับอาจารย์
นี่
ผมขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับทุกคน ขออนุญาตนะครับอาจารย์
เฮ้ยมึงอยู่ตรงนี้ได้ที่ไหน หันมาตรงนี้
อ๋อครับ
เหมือนกับว่ามึงเอาของออก นี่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 หันหน้าไปทางโน้นแล้วหันหลังมาทางนี้
อ๋อ
เตรียมเชือกไว้เนี่ยจะมัดมึง อ่า เนี่ยแหละ ห้ามขยับนะ ถ้ากลัวว่าของมันจะแรง แล้วเองเอาไม่อยู่ แล้วจะหลุดออกจากตรงนี้ ข้าจึงต้องหาอะไรมามัดเอาไว้ พนมมือ แล้วตั้งสติให้มัน ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ถ้าเองจะไม่รู้จัก ต้นไม้ต้นนี้ มีความดีอยู่มากมาย นี่เลย ความขลังเนี่ยมันจะอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้เลย
ครับอาจารย์
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ ท่านอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยใช่ไหม
ครับ
ได้มาฝัง ของที่ของเขามีเนี่ยใต้ต้นต้นนี้ ได้มาฝังเอาไว้ที่นี่ สำหรับคนเล่นของ ประนมมือนะ หลับตา ยืนให้นิ่ง อาจจะมีพวกทูตผีดวงวิญญาณมาก่อกวนในความคิดของเอง เองห้ามตกใจหรือหัวมาอะไรใดๆทั้งนั้น ไอ้เม็ดที่ลุงให้นี่ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับอาจารย์
ไม่หายนะ
ครับผม
อ้าว ตั้งสติเลย เฮ้ยห้ามขยับห้ามขยับ เฮ้ยเฮ้ยตั้งสติตั้งสติ เฮ้ย มันของจะเข้าตัวเองนะ ทำสติให้มัน ปวดหัวใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
ห้ามคิดอะไรใดๆทั้งนั้น คิดแต่ว่า จะทำความดีจะทำความดี ปวดหัวใช่ไหม
ครับอาจารย์
อ้าว เจ้ากุมาร เอ็งมาทำอะไรที่นี่ ให้วัด
ครับอาจารย์
กุมารที่อาจารย์ให้เอ็งเนี่ยจำได้ไหม
จำได้ครับ
นั่นมันแอบมองอยู่ตรงนั้น
โอ้ครับอาจารย์วันนี้ผมเรียกน้องกุมารมาด้วยครับ
เหรอ
ครับ
มั่วแล้ว เดี๋ยวรออีกพักหนึ่งเนี่ย เอ็งจะคุมสติไม่อยู่ เอ็งอาจจะสั่นไปได้เลย ยืนนิ่งๆนะ เอ็งทำยังไงก็ได้ให้คุมสติตัวเองให้อยู่ เพราะว่าของมันแรง ก่อนที่เอ็งจะได้ของเนี่ยเอ็งก็ต้องรับของเข้าตัวก่อน เออพูดถึงมันจะคันดีนะ
ครับ
แรงก็ไม่ค่อยจะมีแล้วช่วงนี้ ไม่รู้จะหมดสังขารตอนไหน ห้ามขยับเยอะนะ ทีนี้จะคุ้มกันเองนะ
ครับอาจารย์ ผมเอา
ปวดหัวหน่อยต้องอดทน
ผมเอาผมจะหมดสติครับอาจารย์
ต้องอดทนในพวกนี้นะ
อันนี้เรียบร้อยครับอาจารย์
ยังหรอก ออกมา แบมือ ไล่สิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาขัดขวางพิธี ไหนเองคุยกับลูกชายเองหน่อย ตอนนี้เองยังไม่เห็นมันหรอก เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด ตาให้เองได้เห็นนะ
ครับอาจารย์
โอ้
นั่นไง
น้องกุมาร มากับพี่ด้วยเหรอ น้องไปไหนมาเนี่ย พี่ให้มาตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ เมื่อวานน้องกุมารเกือบแย่ครับอาจารย์
อ้าวเป็นไร
โดนเสือเมฆเล่นงานครับที่อาจารย์อาจารย์
เหรอใครทำ
อาจารย์สั่งให้ผมไปกับน้องกุมารครับไปดูเสือเมฆนะครับอาจารย์เมื่อวาน
อ๋อ มันเป็นไรไม่มากหรอก
ครับอาจารย์
มันเหมือนจะแย่สุดท้ายมันก็กลับมาเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ต้องห่วง ของที่อยู่กับอาจารย์เนี่ย ก็คือดีไปหมดแล้วไม่ต้องกลัว ใช่ไหม
ครับอาจารย์
การฝึกวิชาเนี่ย ก็จะบอกว่าไม่ใช่จะฝึกฝึกแล้วเนี่ยจะเป็นคนมีวิชาอาคมได้เลยนะ
อืมครับ
ตามหลักแล้วเนี่ย เองจะต้องทำอะไรอีกเยอะ อย่างอาจารย์เนี่ยฝึกตั้งแต่หกขวบ จนตอนนี้เนี่ยจะเข้าวัย
อืม
สี่สิบแล้วเข้าไปสามสิบฝ่าแล้วเนี่ย
ครับ
ฝึกมานานไม่ใช่ว่าจะฝึกวันเดียวแล้วได้ อย่างนั้นเขาก็คงเป็นเทพกันหมดแล้ว เข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
อ่า เองต้องฝึกฝึกฝนกันไปเรื่อยๆแล้วสถานที่เนี่ยฝึกเนี่ยต้องดีกว่านี้
ครับ เหมือนน้องกุนาน้องกุมารจะไปครับอาจารย์ ไม่เจอตัวแล้วครับ
มันเฝ้าให้เองบริเวณนี้แหละไม่ต้องห่วง
โอ้ไม่ให้พวกผีป่าเข้ามากวนพิธีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ฉันไม่กล้ามายุ่งหรอก ผีป่าเนี่ยยังต้องกระเจิงเลยนะ มาเจอหุ่นของอาจารย์แล้วเนี่ย
อันนี้พิธีเสร็จแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
พิธีเหรอ
ครับ
ต้องรอให้ครบ อีก วันหนึ่งถึงจะเสร็จพิธี ถามว่าเสร็จไหมมันก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่า ถ้าจะให้ขลังจริงๆนะ ต้องรอให้ครบวันหนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยพิธีเนี่ยเสร็จแล้ว
อ๋อ ครับ
เอาเป็นว่าตอนกลับนี้เนี่ยถ้าเองมีเวลา เองกลับไปยังที่อาจารย์บอก
ครับ
แล้วเองลองของที่อาจารย์ให้ดู ลองดูว่าสิ่งชั่วร้ายเนี่ยจะสู้เองได้หรือเปล่า
ครับอาจารย์
นี่นะ เดี๋ยวเองเนี่ยจะต้องแยกทางกับอาจารย์เพื่อลองวิชาเองสักหน่อย
ได้ครับอาจารย์
ของที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยมันได้เรื่องไหมมันใช้ได้ไหมอะไรอย่างนี้เนี่ย อาจารย์เนี่ยจะกลับไปยังทางโล่งโจ้งทางที่ปลอดภัย ส่วนเองเนี่ยอาจารย์จะให้ ไปทางที่ เฮี้ยนและอันตราย
ครับ
แต่เองไม่ต้องห่วงนะ อาจารย์เนี่ยจะดูแลอย่างดี ถึงอาจารย์ไม่อยู่ อาจารย์ก็ทำสมาธิมาหาได้
ครับอาจารย์
อืม เดี๋ยวยังไงลองดูแล้วกันนะ
ครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ไม่เป็นไรหรอก ลูกศิษย์กูก็ต้องมีดีกันอยู่แล้ว
นี่นะครับทุกคน อาจารย์ให้ผมไปเลยไหมครับ
ตอนนี้เหรอ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันก่อน กูอยากให้มึงเจอของจริง ตอนกลางคืนก็ได้
ให้ผมไปเลยไหมครับอาจารย์
กูบอกว่า ได้เจอตอนอยู่กับกูก่อน
โอ
ได้เจอ้ตอนคืนก็ได้
ครับผม
ก็บอกอยู่ดู
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวอาจารย์จะทำยังไงต่อเดี๋ยวทุกคนรอติดตามนะครับ
ถ้าเป็นไม่ได้นะเองต้องอยู่กับอาจารย์ถึงมืด
ครับผม
ไม่ก็ช่วงเย็น ถึงเองจะได้เห็นของจริง
โอ้
ผีของจริง ผีเฮี้ยน ผีแรง
ครับ
ผีที่มีบุญ บุญมันมีไหมก็ไม่มีหรอก ผีที่โดนส่งมา
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอ
ลองดูหน่อยว่าของที่อาจารย์ให้เนี่ย
ลา ตัวไปก่อนนะครับ
มันจะใช้ได้ไหม
เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่ว่าเองอย่าลืมนะ ไม่ใช่ว่า อาจารย์บอกให้สาดเนี่ยก็สาดทีเดียวแม่งหมด
อืม
ใช้เมื่อยามจำเป็น ใช้แค่เม็ดเดียวก็พอ
ครับผม
ถ้ารู้ว่าเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยค่อยเอามาเรื่อยๆ
เดี๋ยวผมขอลาตัวไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ
รีบไปไหน